เจ๊กำลังทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านกอล์ฟออกซิเจนค่ะ เครื่องนี้คือเครื่องผลิตออกซิเจน yuwell นะคะ รุ่น 7F-5AW ค่ะ รุ่นนี้เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดของ yuwell เป็นโมเดลของ 2024 อยากเห็นข้างในไหมคะ มาดูกันค่ะ
ครับผมมา
มาค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะ ข้างในนะคะจะมีที่พ่นยาค่ะ สายออกซิเจน คู่มือการใช้งาน และรุ่นนี้มีสิ่งที่ใหม่ล่าสุดก็คือ ประแจค่ะ
แล้วประแจตัวนี้ใช้ทำอะไรครับ
ประแจตัวนี้นะคะ เอาไว้ยกแผงหน้าจอค่ะ
ทำยังไงล่ะครับ
มาดูกัน เครื่องตัวนี้นะคะ จะมีหน้าจอโฟลมิเตอร์ กระป๋องออกซิเจน ที่พ่นยา แล้วก็ตัวนี้มีที่ล็อกล้อทั้ง4ล้อ ส่วนด้านหลังจะเป็นสายไฟนะคะ จัดเก็บเป็นอย่างดี ด้านหลังจะมีตัวกรองอากาศ อยากเห็นวิธีการใช้งานไหม
อยากเห็นครับผม
ได้เลย การเสียบปลั๊กไฟให้แนะนำปลั๊กแบบนี้นะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ปลั๊กพ่วง ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ มีน้ำหนักแค่ 25 กิโล หน้าจอเป็น LCD และมีเสียงเบามาก เป็นเครื่องขนาด 5 ลิตร มาชมวิธีการใช้งานกันค่ะ
ครับ
เครื่อง หน้าจอจะแสดงผล หน้าจอ LCD จะแสดงผลชั่วโมงการทำงาน ปุ่มตัวนี้จะสามารถตั้งเวลาได้ 99 นาที แต่ถ้าเราไม่ต้องการตั้งเวลาให้กดปุ่มตัวนี้ สังเกตสัญลักษณ์ขีดตัวนี้
แล้วปุ่มตัวนี้มีไว้ทำอะไรครับ
ปุ่มนี้เป็นปุ่มวาล์วอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เวลาไฟตกไฟกระชาก ปุ่มนี้ก็จะเด้งขึ้นมา ตัดการทำงานของเครื่องอัตโนมัติ โฟลมิเตอร์สามารถปรับได้ตามแพทย์สั่ง ซึ่งตัวนี้มีขนาด 5 ลิตร การใส่น้ำเปิดกระป๋อง กรองน้ำใช้น้ำ sterile water ใส่น้ำตามขีด maximum แล้วควรเปลี่ยนทุกๆวัน เพื่อสุขภาพอนามัยของผู้ป่วย ควรเปลี่ยนน้ำทุกๆวัน สายหายใจหรือว่าสาย cannula นะคะ เสียบตรงนี้ ปรับ flow meter ตามแพทย์สั่ง แล้วนำสายไปใส่ให้ผู้ป่วย สายหายใจใส่ให้ผู้ป่วยระยะหนึ่ง ใน1วันควรทำความสะอาดประมาณ 3-4 ครั้ง โดยใช้น้ำเกลือ หรือว่าน้ำมันสไลด์ใช้ล้างบริเวณปลายสาย แล้วใช้ทิชชู่ซับให้สะอาด และนำให้ผู้ป่วยใช้งาน วันหนึ่งควรล้าง 3-4 ครั้ง เพื่อสุขภาพอนามัยของผู้ป่วย
เจ๊ครับแล้วนี่คืออะไร
ต่อไปเป็นวิธีการพ่นยา นำสายนี้มาใส่กับถุงตรงนี้ กระป๋องนี้ใส่ยาพ่น การพ่นยาแต่ละครั้งจะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที หลังจากที่พ่นยาเสร็จ ควรใช้น้ำ normal saline หรือน้ำเกลือ ล้างตัวครอบให้สะอาด สนใจเครื่องyuwellตัวนี้รุ่น 7F-5AW โมเดล 2024 สนใจเครื่องผลิตขนาด 5 ลิตร ติดต่อได้ที่ร้านกอล์ฟออกซิเจน Facebook กอล์ฟออกซิเจน หรือที่ร้านกอล์ฟออกซิเจนตั้งอยู่ถนนบายพาสฝั่งตะวันตกห้วยปลากั้ง ตรงข้ามที่ร้านรถพระอาจารย์พบโชค ถามที่ 0834809392 0866725325 สวัสดีค่ะ หรือในตอตอพิมพ์คำว่ากอล์ฟออกซิเจน